สวัสดีครับผมคิวครับ
ผมนี่เจนฮะ
ครับ วันนี้เรากลับมากับ Pokemon TCG นะฮะ เราก็นี่เลย อะไร เราก็นี่เลยครับ นี่ EX Compact Deck นะฮะ อันนี้เลย เราจะมาดูกันว่าข้างในเนี่ยเราจะได้อะไรกันบ้าง เราก็เลยจะเอามา battle กัน
โอ้เขาบอกด้วยนะว่า ห้ามนำเข้าปากแล้วก็ห้ามเล่นใกล้ไมโครเวฟนะเอาไม่ใช่ไมโครเวฟเปลวไฟ
อ๋อ <laughs> มันเป็นการ์ดกระดาษอะเนาะพูดถึง แล้วก็นี่ถ้าสำหรับใครที่ได้อะไรถ้าเกิดเราเล่นไม่เป็นอ่ะเรามีคำแนะนำให้ด้วย อันนี้ผมได้มาจาก B2S นะฮะ เขาแจกให้เลยนะ มา
เขาแจกพร้อมเม็ด damage ด้วยใช่ไหม
ใช่เขาจะแจกพร้อมเม็ด damage ด้วยเดี๋ยวผมเอาให้ดู นี่เขาจะแจกพร้อมเม็ด damage ด้วยก็คือ ใครที่อ่ะเริ่มต้นที่จะเล่นอ่ะ ผมก็แนะนำเหมือนกัน
ก็คือซื้อไอ้นี่แพ็คหนึ่งแล้วก็ได้หมดนี่เลยแหละฮะ
ใช่ก็ได้แบบนี้เลย
โอ้คุ้มดีนะ
ใช่
อันนี้กระดาษนี่เดี๋ยวขอ
จริงๆจริงๆเป็น
ยัด
playmat นะครับ
เอาเพชรเป็น playmat ใช่ไหมฮะ
ใช่เป็น playmat ฮะอันนี้
ขออนุญาตลองกลางดูหน่อยนะ
โอ
อ๋อ้
เป็น playmat สองด้านนะผมว่าโอเคเลย
ก็สวยอยู่นะ อีกด้านหนึ่งเป็นนี่นะอาจจะใหญ่เกินจอไปหน่อย
ดีไซน์ของ deck แต่ละ deck ว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็เขาจะบอกวิธีการเล่นแต่ละ deck ในนี้ด้วย
คือเราพับเก็บนะเราไม่จำเป็นนะ
เดี๋ยวเรามาดูกันแกะได้อะไร
อันนี้คือเราจะแกะแล้วเราก็เอา30ใบเนี่ยสู้กันเลยนะ
ใช่
ใช่ ในคลิปนี้แล้วเราจะแกะ30ใบเนี่ยแล้วเราก็สู้กันเลยเพื่อทดลองคอมแพคเนาะอย่างที่เขาบอกว่าพร้อมเล่นผมอยากรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไง
ใช่ ให้ผมเปิดก่อนใช่ไหมโอเค
ใช่เจ้าของช่องเนี่ย
โอเค <laughs> เอ้ยแล้วเนี่ยเขาแจกนี่ด้วยวิธีการเล่นการ์ด
อ๋อนี่คือแบบว่าซื้อซองหนึ่งนี่เริ่มเล่นเป็นเลยนะ
ใช่เขาก็จะมีแบบวิธีเล่นแบบง่ายๆอ่ะจั่วหนึ่งใบอะไรเงี้ยแต่ว่า เราก็จะเล่นให้ดูอยู่ละเล่นยังไง
ว่าผมเล่นไม่เป็นนะครับ
โอเค
โอเค3 2
เออ
โอ้โอ้แม่
โอ้ โคเลดอน EX นะครับ
โอ้แย่ละ <laughs> แพ้ธาตุ
<laughs> ใช่ถ้าเราไม่รู้ว่าเล่นยังไงอ่ะเขามีวิธีบอกอยู่ โคเลดอนใช่ไหมของโคเลดอนนี่เขาก็จะบอกว่ากลยุทธ์ battle ด้วย deck นี้นะครับ ใน deck นี้นอกจากโคเลดอน EX แล้วยังมีโปเกมอนที่ทำ damage รุนแรงกับฝ่ายตรงข้ามได้อีกหลายตัวนะฮะ อย่างพันเดียเคนทารอสนะครับโปเกมอนพื้นฐาน HP จะสูงมีบทบาทในช่วงต้นเกมเนาะ อ๋อเอาไว้ตีแล้วก็เข่าพิโรธโอเค แล้วของทางฝั่งนั้นล่ะ
ก็เพอร์มอดลูกรักคุณไงผม
มีวิธีเล่นด้วยนะ
ใช่ผมไม่จำเป็นของนี้สำหรับผมนะ <laughs> มั้งนะ
<laughs> โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยว DCI
โอเค
กันก่อน โอเคแล้วก็ DCI กันเรียบร้อยเนาะกฎการเล่นของครั้งนี้ก็จะเป็นแบบวางกัน3ไพ่นะ
ใช่ตามกฎที่เขา Official ออกให้เลยนะ
ใช่แล้วครับ
ไม่คุ้นมือเลยครับแบบว่า30ใบแล้วแบบไม่ใส่สลีป
มันบางด้วยนะการ์ด
โอเคเรา แลกกันตัด
อ่ะรอบนี้ผมทอยแล้วกันเอา หัวหรือก้อยครับ
เอาหัวแล้วกันฮะ
โอ้ ออกหัวฮะเลือกเลย
ผมเริ่มก่อนแล้วกัน
โอ้โหลงได้ด้วยแม่เจ้าอะไรเนี่ย
ผมลงได้นะ
อ่ะมาเลย
นี่ฮะผมกองทัพสายฟ้าฟาด
คาโมเนกิครับ
โอ้ผมเยอะมากไม่พูดชื่อแล้วกันเอาผมเริ่มก่อนนะเข้าเธอนะดอ
<laughs> ใช่
อ่ะผมติดพลังงานไฟฟ้านั่นหนึ่งใบให้พาโม แล้วก็ผ่านแล้ว
เขาได้หมดครับจัว ผมลงนี้นะครับพาวเดียเคนทารอสนะครับ ลงอุซกกี้นะครับ แล้วก็ขอใช้การ์ดนี่ครับเนโมนะครับจั่วการ์ด3ใบนะครับ โอ้ยจั่วยากจัง1 2 3โอเคจั่ว3เนาะทำอะไรได้บ้างเนี่ย อ่ะผมลงนี่ครับ ลิโอลูนะครับ แล้วก็ติดพลังงานให้กับคาโมเนกินะครับ1โลก นะใช่นี่ครับซุปเปอร์บอลครับเปิดไปบนสู่ของตัวเอง7ใบนะครับ1 2 3 4 5 6 7ถ้าเจอการ์ดโปเกมอนนำขึ้นมือครับให้อีกฝั่งดูด้วยนะนี่ โนโนะคุราเกะนะครับขึ้นมือจากนั้นสับ deck ครับ
บางมาก
แล้วผมวางเลยนะฮะ จากนั้นผมว่าการจั่วคงไม่ใช่ไอเดียแหละเพราะเดี๋ยว deck หมดนะฮะผมหวดด้วยต้นหอมครับ30
ฟาดเลย
<laughs> โอเคผ่านได้แล้ว
เข้าเทอมผมนะดอฮะ ผมนี่เลย Clash Hammer นะ ค้อนสลายมโนนะ ทอยเหรียญหนึ่งครั้งนะถ้าออกหัวผมจะทิ้งพลังงานบนบอร์ดคุณได้ใบหนึ่ง หัวทิ้งเลย
ทิ้ง หนึ่งใบนะโอเค
ใช่ โอเคผมวิวัฒนาการพาโมเป็นพามอดนะ
แต่น่ากลัวผมว่าตัวนี้น่ากลัวนะเขายิงข้างหลังได้ด้วยตัวล่าง stage 2เขา
ใช่ยังไม่ใช่ตอนนี้ไงฮะ มันต้องมีการโจมตีแล้วสับเปลี่ยนโปเกมอนนะ อ่ะ ผมใช้เลยฮะช็อกไฟฟ้านะ30 damage ฮะ แล้วก็ทอยเหรียญหนึ่งรอบนะถ้าออกหัวตัวนั้นจะติดชาด้วย
ก็คือต้องถอยก่อนนะถอยก่อน
30ก่อนนะ
อ่ะมันเจ็บ60นะเพราะว่าเขาแพ้สายฟ้า
โอ้แพ้สายฟ้าเหรอ
ใช่
ลืมไปเลยฮะงั้นทอยฮะ
<laughs>
โอ้
โอ้ติดชานะครับ
ออกหัวนะติดชานะ
โอเค
ผ่านแล้วครับ
สภาวะชาก็คือผมจะไม่สามารถที่จะโจมตีแต่ว่าหนีได้นะ
ใช่
อ่ะเข้า turn ครับจั่ว
แล้วก็จะหายมาจบ turn ตัวเองนะ
อ่ะจั่วครับ โอ้ผมลงนี่เลย โคเรดอน EX นะครับอ่ะผมติดพลังงานให้กับโคเรดอน EX นะครับผมว่าคาโมเนกิเขาคงไม่ได้ไปต่อละ แล้วก็ใช้ อ้าว โนโนะคุราเกะนะครับผมแปลงร่างได้นะครับเป็นริคุคุราเกะนะครับธาตุต่อสู้ใช้นี่ก่อนครับเนโมครับจั่ว3
อืม ทำไมคุณใช้บ่อยเลยผมไม่มีอะไรเลยเนี่ย
1 2 3นี่ผมก็จะหมดแล้วนะเนี่ย โอเคครับจากนั้นผมผ่าน turn เลยครับ
ก็เมื่อผ่าน turn นะสภาวะชาจะหาย
กลับมาแล้วครับโมเนกิ
เข้า turn ของผมอะดอ ติดพลังงานหนึ่งใบให้บาจินอุนิฮะ
ครับ
จากนั้นคามอดโจมตีเลยฮะช็อคไฟฟ้านะ30แล้วก็ทอยฮะ
ยังไงก็นอก
นี่คือแบบ <laughs> โอเคผมได้ไพลหนึ่งนะ
ครับ เอ้ยผมขอถามได้ไหมครับไอ้ตัวนี้เขาทำอะไรได้ครับท่าต่อสู้
เข็มยาชานะฮะท่าแรก20 damage แล้วก็ทอยเหรียญนะถ้าออกหัวก็จะติดชา
อ๋อ
ท่าสองก็1เม็ด1จี้นะ100แต่จะใช้ได้ต่อเมื่อ turn ที่แล้วเราใช้เข็มยาชาไปแล้ว
ก็คือตีท่าแรกให้เขาชาก่อนแล้วก็โจมตีต่อให้ไม่ชาก็โจมตี100ถูกไหม
ใช่ ใช่แล้ว ก็คือต้องใช้ท่าแรกของเขาก่อน
อ่ะ เข้าถึงครับจั่วครับผมวิวัฒนาการที่โอลูนะครับเป็นลูคาริโอนะครับ
โอ้
ลูกสมุนแก๊งสตาร์นะครับเขาบอกว่าเลือกพลังงานที่ติดอยู่บนตำแหน่งต่อสู้ของฝ่ายตรงข้ามหนึ่งลูกนะครับไปไว้บนสุดของอีกฝ่ายไปไว้เลยครับ
โอ้เขาปิดผนึกแล้ว
ผมใจดีนะครับเอาไปไว้บนสุดนะ
เนี่ยวางงี้เลย
<laughs> จากนั้นนะครับผมติดพลังงานหนึ่งลูกนะครับให้กับ โคเรดอน EX นะครับ แล้วก็ใช้ท่าต่อสู้เลยครับ Split Beam นะครับ20 damage นะครับโปเกมอนบน bench ฝ่ายตรงข้าม2ตัวจะได้รับ20ด้วยเนาะก็คือ20ตัวนี้20ตัวนี้แล้วก็20ตัวนี้
<laughs> ตัวนี้เป็นแพ้ต่อสู้นะโดน 40 อันนี้20เป็น50บนเบนซ์ไม่คำนวณจุดอ่อนนะ
ครับผม ใช่ครับไม่คำนวณจุดอ่อนและความต้านทานนะแล้วผ่านเธอเลย
เข้า turn ผมอะโอ้ดอได้พลังงานด้วย
<laughs>
<laughs> อ่ะผมติด ไฟฟ้าหนึ่งใบนะจากนั้น อ่ะผมใช้ยารักษาแผลเผื่อไว้ก่อน
ทักษะ30นะ
ใช่
อ่า
จากนั้นพาหมดโจมตีเลยฮะช็อคไฟฟ้านะ
เชิญครับเจ็บ30ก่อน
30 damage แล้วก็ทอยเหรียญนะ
อืม
เมื่อกี้สองรอบอะมันออกหัวทั้งหมดอะรอบนี้ก็ต้องออกหัวแหละ
กล้อย
เออติดชานะ
หัว จิตชานะผมตีไม่ได้เธอหน้านะแต่ไม่แน่ผมอาจจะได้สลับเข้าเดินมาครับจัวไม่ได้
ใช่ <laughs>
<laughs> ถ้าผมติดชาอย่างนี้ผมโจมตีไม่ได้งั้นผมเอางี้ดีกว่าฟาร์มดีกว่า ผมติดพลังงานหนึ่งลูกให้กับลูคาริโอนะครับ แล้วก็ผมก็ผ่าน turn เลย
โอเคเราก็จะหายภาวะชานะ
ใช่เดี๋ยวผมจะชากัน
ผมก็จะเสกคุณชาเรื่อยๆไงเข้า turn นะจั่วผมว่าเอาพาหมดขึ้นไป โจมตีอย่างเงี้ยมันค่อนข้างเสี่ยงละ ผมติดหนึ่งพลังงานนั้นแล้วถอดหนีเลยฮะ
<laughs> อืม
ผมอยากให้เขาโตเป็นเพอร์มอดนะ
ก็เลยจะเอาตัวนี้มายิงชาแทนใช่ไหม
ใช่ คือท่าตีเขาคล้ายๆกันไง
<laughs> อ่ะ
งั้นผมโจมตีเลยฮะเข็มยาชานะ20 damage
กลายเป็น50นะ
ใช่แล้วก็ทอยนะถ้าออกหัวก็ติดชานะ
เฮ้ย
โอ้ยเหรียญนี่ล็อกหัวหรือเปล่าฮะ
นั่นสิ
ติดช้าผมผ่านแล้ว
เขาเถิดเหรอครับจั่ว ผมใช้นี่เลยครับ Monster Ball ครับ ทอยหัวก้อยเนาะถ้าออกหัวเอาการ์ดโปเกมอนหนึ่งใบจากสำรับขึ้นมือเป็นการ์ดที่เทพมากถ้าเราออกหัว
ใช่มันคือ Master Ball ถ้าเราทอยออกแต่หัวนะ
ใช่ แล้วเหรียญนี่ออกหัวใช่ไหม อะทำไมกัน <laughs> โอเคผมยังไม่ได้ติดพลังงานนะ
ใช่
แต่ว่าผมก็ไม่รู้จะทำอะไรดีงั้นผมผ่าน turn เลยครับ
โอเคเขาก็จะหายชานะ
ใช่
เข้า turn ของผมฮะดอ ผมได้แล้วผมติดพลังงานหนึ่งใบให้พามอดนะ จากนั้นนี่เลยฮะเจ้าหนูกางเกงขาสั้นนะ
support นะฮะ
ใช่ใบแรกของผมเลยผมจะมาเอามือทั้งหมดนะกลับ deck สับจากนั้นจั่วห้าฮะ
อ่า
ต้องโตแล้วแหละเพอร์มอด ไม่ใช่ว่าอยู่ในนี้นะ
เพราะยังไม่ได้เปิด deck ดูเลยนะอันนี้ผมก็เปิดดูเผื่อเจอสลับก็ยังไม่ได้เปิดเลย <laughs> ต้องตัดนิดนึง
ใช่ผมจั่วห้าใบนะ
ใบเนี้ยเพอร์มอด
หนึ่งฮะสอง สาม สี่ ห้า มาผมวิวัฒนาการเลยฮะ
ไอ้บ้าน่ะโตแล้ว
จากพามอดเป็นเพอร์มอดนะ
โอ
มอดม้อดเหมือนกัน จากนั้นผมวิวัฒนาการบิลลี่บิลลี่ดามานะเป็นมารุไมฮะ
อ่า
ให้เขาอึดขึ้นหน่อยหนึ่ง
ก็ยังดี
เผื่อแบบว่าเดี๋ยวเขา split ใส่ไง
<laughs>
<laughs> ถ้าโจมตีนี้ถ้าสองทำอะไรได้อ๋อโจมตีต่อไม่ได้เนาะ
230ครับแล้วตัวนี้เจ็บ30
อืม
ตีได้เรื่อยๆครับผมว่าเก่งกว่าโคเรดอนปกตินะ
โอ้ นั่นสิ
สปีดก็ได้
ผมติดพลังงานไปแล้วนะงั้นผมก็ นี่เลยฮะไล่ตีเปีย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  <laughs> จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อไปแล้วเราใช้เข็มยาชาไปนะ
ครับ
ถ้าไม่ได้ใช้อะมันจะใช้ไม่ได้
อืม
ก็100 damage
100 damage นะ
ใช่
โอ้รุนแรงจัด
ก็ผ่านแล้วฮะ
เขาเดินครับจั่ว อืม ถ้าอย่างนั้นผมต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อโจมตีน็อกเขาแล้วล่ะเพราะไม่งั้นผมจะตามเกมตามละแต่ถ้าเกิดว่าเขาขึ้นมาน็อกตัวนี้ได้ผมก็
ใช่เพราะว่าไพ่ใน format นี้ compact deck เราเล่นกัน3ไพ่นะ
ใช่เพราะแบบ
นี่ก็เหลือ2ละ
ตัวนี้ค่อนข้างเสี่ยงละตอนนี้
เพราะฉะนั้นการตั้งตัวโตถือว่าอันตรายอยู่นะ
ใช่
ใช่อันนี้พูดเผื่อสำหรับคนแบบว่าลงอีเวนต์ลงอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นน่ะผมถอดหนีจะดีกว่า
เอาไม่สลับแล้วเหรอครับ
แต่ แต่ว่าเขายิงข้างหลังได้เนาะตัวนี้อันตรายอยู่ดีแต่ก็ต้องถอดหนีอะ
ใช่ ใช่แต่ตัวข้างหน้าผมก็หนียากนะหนี3
<laughs> ผมไม่มีทางเลือกครับผมต้องเอาอุซกี้ขึ้นไปอะ <laughs> แล้วก็ติดพลังงานให้อุซกี้นะครับแล้วก็ใช้ท่าอะไรครับทุบตีแล้วทุบตีแล้วหนีซ่อนนะครับ20 damage ทอยหนึ่งครั้งนะครับทอยเหรียญกันนะ เอ๊ะ อ่ะถ้ามันออกหัวนะ จะไม่ได้รับ damage จากท่าต่อสู้ เอ้ยจากเอฟเฟกต์
ก็คือถ้ามันออกหัวผมจะเข็มยาชาไม่ได้ผล
ใช่แต่ตอนนี้ผมตีทุบทุบอย่างเดียว20
มันแพ้ต่อสู้นะ ก็จะเป็น40นะก็เป็น60
ครับ ผ่านแล้ว
คือผมหนีไม่ได้ ผมก็ต้องยาชาใส่เขาเรื่อยๆนะ
ใช่ แล้วอุโซกิก็ทุบทุบตีตีกันตอน
เข้าเรื่องผมนะผมลงพาโมฮะ จากนั้นติดพลังงานหนึ่งลูก ให้พาโมแล้วกัน
โอเค
บาจินอูมีนะ ต้องใช้แต่ท่าเข็มยาชา เพราะท่าสองเขาจะใช้ไม่ได้นะ อ่ะโจมตีเลยฮะ เข็มยาชานะ
โอเค
20 แล้วก็ทอยฮะ เราออกก้อยละ
ไม่ช้า
<laughs> ผ่านแล้วฮะ
เขา turn หมอครับจัว ผมอ่ะไม่ ผมไม่อยากรีบปิดตัวนี้เท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเกิดปิดแล้วปุ๊บอย่างเงี้ย มาแน่
ใช่ฮะ
ผมจะทำยังไงดี แต่ว่าถ้าเกิดผมตีไปอีก20เป็น40เขาก็น็อกพอดีเนาะตัวนี้
ใช่น็อกพอดี เพราะผมแพ้ต่อสู้ไงล่ะ
อืม ใช่ เอ๊ะทำยังไงดีนะ เราจะโจมตีแล้วก็ถ้าเกิดตัวนี้ขึ้นมาผมเกมเลย เพราะว่าตัวนี้เขาเจ็บหนักมาก
ใช่
ติดพลังงานให้โคเรดอนกันแล้วผมก็ผ่านเธอเลย
โอ้ไม่ถอดหนีด้วย
ไม่หนีครับ
ไม่มีไม่หนีไม่ตีนะ
ใช่ <laughs> ไม่มีอะไรเลย
<laughs> เข้าเรื่องผมนะผมดอผมนี่เลยฮะซุปเปอร์บอลนะดู7ใบ3 6 7นี่เด็กเกือบหมด
<laughs>
โปเกมอนที่ผมเจอแล้วผมชอบนะใบหนึ่ง เอาจริงๆก็ผมไม่เอาแล้วกันนะผมกลัวเด็กเอา
เด็กผมก็น้อยแล้วเนี่ย
<laughs> ผมวิวัฒนาการพาโมเป็นพามอดนะ
โอเคครับ
จากนั้นผมติดพลังงานหนึ่งใบให้บาจินอูมีนะเผื่อเขาแบบว่าไม่ยอมตีสักทีนะเธอหน้าผมจะติดพลังงานหนีแล้ว
<laughs>
จากนั้นผมใช้ท่าโจมตีเลยฮะไล่ตีเปียๆนะ100 damage ถ้าไม่ใช่เข็มยาชาก่อนจะตีไม่ได้นะท่านี้
อ่า
เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย
ผมก็น็อกเลย <laughs> ผมเอาลูคาริโอขึ้นไปนะครับ เขาต้องบอกครับจัว เอาล่ะผมจะมาเสี่ยงดวงกับการ์ดใบนี้กันอ่ะผมติดพลังงานเอ้ยไม่ใช่ติดผ้าคาดหัวความแข็งแกร่งให้กับลูคาริโอนะครับ
โอ้
อันนี้จะบวก10 damage ให้กับลูคาริโอเนาะ
ใช่โอ้ อย่าบอกนะว่า counter catcher นะ
ผมยังไม่มีในนี้ริโอลูนะครับแล้วก็ใช้เจ้าหนูเกงขาสั้นนะครับ
อ๋อไม่มีอ่ะ มือกลับสับนะ
ผมจั่ว5ใบ
โอ้ โอเคฮะนี่คือ final turn แล้วสินะ
นี่คือ final ของผมแล้วนะฮะผมโปเกมอน catcher นะครับ
เอาเลยฮะ
เฮ้ยสำเร็จ
เฮ้ยได้ด้วย
อย่างน้อยผมขอ2ไพ่อะโปเกมอน catcher เนาะพลอยหัวก้อย ถ้าเกิดว่าออกหัวเลือกโปเกมอนเว้นอีกฝั่งมาตำแหน่งต่อสู้เลือกเพอร์มอดมา
โอ้ไม่ได้ยิงหยอดแล้ว
แต่ว่าถ้าตามหลักก็คือผมแพ้แหละ แต่ว่าผมจะตีอ่ะใช้ท่าต่อสู้ครับ เอาเวนนักเคอร์นะครับ30 damage แล้วถ้า turn ที่แล้วมีโปเกมอนต่อสู้ของเราถูก KO ไป จะบวกอีก120เป็น120บวก30บวกอีก10เป็น 160 damage ครับ
อืม
แล้วก็เพอร์มอดเขาแพ้ต่อสู้เนาะ
ก็คูณสองกันน็อกเลย
ใช่ ผมก็ได้2ไพ่นะ
แล้วผมจริงๆผมแค่แบบว่าผ่าน
ขึ้นมาผ่าน turn ก็ได้แล้วนะ
เข้า turn ผมนะดอ ผมผ่าน turn เลยฮะ
ใช่แล้วก็
ฮาคิราชันเนี่ย
เนื่องจากว่าโปเกมอนการ์ดอะถ้าเราไม่มีการ์ดที่จั่วเราก็จะตอนเริ่ม
<laughs> ตอนเริ่ม turn
turn เราจะแพ้ทันทีนะ
ใช่คือถ้าเริ่ม turn แล้วไม่มีสำรับให้จั่วก็คือแพ้เลย
ใช่ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ
ใช่
Compact Deck เอ้ยเล่นได้นะผมว่า
ใช่
แบบว่าเล่นแบบ ยังไงอะคือว่าการจัดโปเกมอนการ์ด support แล้วก็พลังงานอะมันค่อนข้างที่จะ balance กัน
สมดุลนะ
ใช่ ทำให้แบบโจมตีต่อเนื่องได้ เล่นต่อเนื่องได้
ใช่
แต่ว่าเวลาเล่นน่ะก็ต้องคำนวณนิดนึงเพราะว่าเราไม่ได้เล่นแบบ6การรางวัลเนาะ6ไพ่เนาะ
ใช่แล้วเราก็ไม่ได้เล่นแบบว่าฟูสายของเขาด้วยเนาะ
ใช่
อย่างตัวเนี้ยผมก็ต้องตั้งเพอร์มอดอย่างระวังนะ ถ้าเกิดว่าเขา
เพราะไม่ระวังก็จะสามารถขึ้นไป KO ได้
ใช่
ถ้าชอบก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราได้ แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆของช่องเราทั้งโปเกมอน วันพีซ และข่าวสารต่างๆจาก MT Talk ยังไงก็ตามวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ